ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:50 น.ถึง 11:20 น.เชิญท่านชมรายการ Star 85 พบวงดนตรีดังทั่วประเทศกว่า 150 วง ประชันฝีมือเพื่อชิงตำแหน่งผู้ชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ เริ่มแพร่ภาพวันเสาร์ที่ 4 สิงหาคมศกนี้ ที่นี่ไทยทีวีสีช่อง 3 ต่อไปนี้ขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกประจำปี 1984 ครับ
ยิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่ง ก็คือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่นครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้ นับเป็นการแข่งขันครั้งที่ 23 ของโอลิมปิกสมัยใหม่ ซึ่งเริ่มครั้งแรกมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1896 ต่อไปนะครับ
ในการขุดค้นลิกไนต์ นำแก๊สไปยังครัวเรือน เลี้ยงไก่คุณภาพ ในการขุดค้นลิกไนต์ นำแก๊สไปยังครัวเรือน เลี้ยงไก่คุณภาพ ทำไร่สับปะรด ผลิตตลับลูกปืนได้มาตรฐาน เจียระไนพลอยน้ำงาม ทุกธุรกิจต้องการเงินทุนและความเชี่ยวชาญ โครงการเหล่านี้จึงได้ดำเนินไปโดยมีธนาคารกสิกรไทยเป็นส่วนสนับสนุน ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
คุณที่รักครับ มาออมทรัพย์รับโชคกับนมสด UHT ไทยเดนมาร์กแจกสลากออมสิน 100,000 ฉบับ รางวัลมากถึง 4,516 รางวัล โชคดีก็เป็นเศรษฐีเงินล้าน เพียงตัดชิ้นส่วนด้านภาษาไทยที่มีรูปวัวแดง 1 ชิ้น เขียนชื่อที่อยู่ ส่งตู้ปณ 11-14 กรุงเทพ หรือตู้รับชิ้นส่วนตามร้านค้าทั่วไป หมดเขต 30 กันยายนศกนี้
นมจากเต้า นมจากเต้า
ปรากฏการณ์แห่งรูปลักษณ์ใหม่ Philips Trendset โฉมใหม่ของโทรทัศน์สีธรรมชาติ มีให้เลือกถึง 6 รุ่นในขนาด 14 นิ้วและ 16 นิ้ว แบบรีโมทคอนโทรล และแบบกดปุ่ม ก้าวล้ำนำหน้าทั้งรูปแบบและเทคโนโลยี Trendset จาก Philips
สวัสดีค่ะ ข่าวดีจากหัวไก่ ซื้อหัวไก่แดงหรือหัวไก่น้ำเงิน1กระป๋องวันนี้ แถมฟรีช้อนส้อมสแตนเลสลายโรมันหรูหรามูลค่า 12 บาททันที หมดเขต 30 กันยายนนี้นะคะ หัวไก่กำจัดแมลงสาบได้ผลและยังออกฤทธิ์ต่อไปได้นาน รีบซื้อด่วนนะคะ
จากจุดเริ่มแล้วโลดแล่นไป Converse ถึงใจถึงชัย Converse รองเท้าของนักกีฬาโอลิมปิก 84
สัมผัสที่ลึกซึ้งจากไซโก้ เพื่อเติมแต่งส่วนที่หวานซึ้งของชีวิต หรูหราและล้ำยุคด้วยเทคโนโลยีระบบควอส คู่ขวัญหวานซึ้งจากไซโก้เหนือความภูมิใจไซโก้ควอส
ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก นักกีฬาทุกคนพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเป็นแชมเปี้ยนโอลิมปิก ไมโลเชิญสะสมตุ๊กตาแชมเปี้ยนโอลิมปิก 8 แบบฟรี ทุกครั้งที่คุณซื้อไมโล แล้วสนุกกับการเล่นเกมไมโลโอลิมปิกแชมเปี้ยนส่งจดหมายขอแผ่นเกมฟรีไปที่ตู้ปน 1-41 กรุงเทพหมดเขต 30 กันยายนนี้ รีบสะสมตุ๊กตาแชมเปี้ยนโอลิมปิกเดี๋ยวนี้ ฟรีจากไมโล เครื่องดื่มรสช็อกโกแลต
ชีวิตแบบใหม่ผจญภัยกลางเปลวแดดและฝุ่นควัน
คิดถึงความเย็นซ่าชุ่มคอลูกอมฮอลรสเมโทลิตัส
โรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา รักษาด้วยแอตลิโทแอตลิโทรักษาโรคผิวหนังและบรรเทาอาการคันที่เกิดจากเชื้อรา เช่นกลากเกลื้อนฮ่องกงฟุตแอตลิโทผลงานวิจัยของไบเออร์เยอรมนี คอตโต้ฟอร์เต้ตราช้างสร้างความภูมิฐานและสวยสะดุดตา ด้วยบรรยากาศที่เย็นชุ่มฉ่ำ เพิ่มความเบิกบานให้กับชีวิตประจำวัน คอตโต้ฟอร์เต้ตราช้างสร้างความตื่นตาตื่นใจ ให้ความสดใสแวววาวกับพื้นห้องคอตโต้ฟอร์เต้ตราช้างกระเบื้องปูพื้นและผนังสไตล์อิตาลีเพื่อความสุขในทุกบรรยากาศคอตโต้ฟอร์เต้ตราช้างจัตุรัสแห่งความงาม
ใหม่ครีมาท็อปสำหรับผู้ชอบกาแฟใส่ครีม ครีมาท็อปเพิ่มรสข้นมันให้รสกาแฟแท้ ครีมาท็อปจากผู้ผลิตเนสกาแฟลองครีมาท็อปใหม่วันนี้
หลังจากมุ่งมั่นแข่งขันเพื่อชิงชัยโอลิมปิกยังมุ่งหมายความสมัครสมานและสนุกสนานร่วมกัน โค้กและชาวไทยขออวยชัยให้นักกีฬาไทยแกร่งด้วยกำลังใจในโอลิมปิกลอสแอนเจลิส ข้อเสนอที่เป็นจริงจากซีร็อกซ์ให้ทั้งบริการทั้งเช่าและซื้อขาด หลายรุ่นทั้งย่อทั้งขยายหลายคุณลักษณะให้เลือกและหลายรุ่นถ้าคุณอยากเปลี่ยนศูนย์บริการซ่อมบำรุงอยู่ใกล้ชิดคุณให้คุณอุ่นใจทุกขณะ บริการบำรุงรักษาที่ฉับไวคือหัวใจของซีร็อกซ์
ดีจังครับ งานเราไม่เคยชะงักเลย
ให้บริการทันทีที่คุณเป็นเจ้าของซีร็อกซ์
And now a card
3 กันต่อไป
theme of the 1984 Olympic Games.
หลังจาก สิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีนะครับ
ความประณีตบรรจงพิถีพิถันในการประดิษฐ์ด้วยวัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ของความเป็นไทยจากอดีตที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เราเล็งเห็นคุณค่าของความเป็นไทย บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด
ไซโก้สร้างแฟชั่นแห่งสีสันมามอบให้คุณ แดงเรียกเราเทาเคร่งขรึม น้ำตาลคมขำ ดำเด่นสง่าไซโก้นำคุณสู่สีสันแห่งแฟชั่น เหนือความภูมิใจไซโก้ควอส
คันเพราะฮ่องกงฟุต โรคเชื้อราในร่มผ้า กลากยาเกาใช้ครีมทราโวเจน ครีมทราโวเจนจะซึมสู่ใต้ผิวหนังเพื่อฆ่าเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของอาการคัน ครีมทราโวเจนของเชริงเยอรมนี
ถามจริงเหรอ ทำไมถึงชอบโบตันน่ะ
แล้วเคยอมโบตันหรือเปล่าล่ะ
ไม่เคย
ชุ่มคอ
ขอมั่งสิ ขอมั่งนะ
คนที่อมโบตันเขารู้กันว่าชุ่มคอ
โบตัน ชุ่มคอไม่เหมือนใคร
ในการขุดค้นลิกไนต์ นำแก๊สไปยังครัวเรือน เลี้ยงไก่คุณภาพ ทำไร่สับปะรด ผลิตตลับลูกปืนได้มาตรฐาน เจียระไนพลอยน้ำงาม ทุกธุรกิจต้องการเงินทุนและความเชี่ยวชาญ โครงการเหล่านี้จึงได้ดำเนินไปโดยมีธนาคารกสิกรไทยเป็นส่วนสนับสนุน ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ เสียงเครื่องยนต์แปลกๆนะครับ
เนี่ยผมวิ่งเร็วๆแล้วไม่เรียบเลย ต้องเปลี่ยนหัวเทียนมั้ง
อาจจะเป็นได้ แต่ที่สำคัญก็คือน้ำมันเครื่องที่ใช้ ลอง Esso 2T สิ Esso 2T ขจัดคราบเขม่าที่หัวเทียนและลูกสูบ เครื่องจึงวิ่งเรียบแม้ขณะร้อน อ้าว มีอะไรล่ะครับ
อย่าบอกเพื่อนผมนะพี่ เอสโซ 2T แจ๋วจริงๆ
อ๋อ
เอสโซพิถีพิถันเพื่อประกันคุณภาพ
ศรีวลี บ้านสวย ริมถนนวิภาวดี รูปแบบแห่งความหรูหรา พิถีพิถัน ภายใต้สิ่งอำนวยความสุขสมบูรณ์แบบ เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีรสนิยม บ้านศรีวลี บ้านสวย ริมถนนวิภาวดี หนึ่งในโครงการ Land and House
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าท่ามกลางแสงไฟร้อนแรงหนุ่มสาวที่กระฉับกระเฉงเหล่านี้เขารักษาเสื้อสวยให้ไร้รอยเหงื่อได้อย่างไร แบนโรออนคือคำตอบ แบนช่วยหยุดความเปียกชื้นใต้วงแขน ช่วยให้คุณสบายตัวไม่เหนอะหนะ และมั่นใจได้ตลอดวัน แบนช่วยให้เสื้อสวยไร้รอยเหงื่อทุกโอกาส แบนโรออนหยุดความเปียกชื้นใต้วงแขน
เพียงอีก 5 บาทเท่านั้นเพื่อความมันกว่าในการถ่ายรูปด้วยฟิล์มสีโกดัก VR 200 สำหรับกล้อง 35 และ VR 200 สำหรับกล้อง 110 ใช้ง่ายคุ้มเกินค่า เพราะฟิล์มสีโกดัก VR 200 ไวแสงใช้ได้กับสภาพแสงทั่วไป ใช้กับแฟลชให้ระยะความชัดลึกดีกว่า ภาพสวย คมชัด สีจัดจับใจ ถ่ายรูปกันได้มันกว่า ด้วยฟิล์มสีโกดัก VR 200 เพียงอีก 5 บาทเท่านั้น
คุณแม่ให้ลูกที่ว่องไวดื่มไมโล ไมโลเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตที่แสนอร่อยมีคุณค่าเสริมพลังงาน ไมโลเสริมเพิ่มพลังงาน
แคโรล Anti Dandruff มีฟองแชมพูฟูฟ่องมากมาย แคโรล Anti Dandruff มีครีมบำรุงผม ปรับสภาพผมให้นุ่มสลวยและมีสปริง แคโรล Anti Dandruff มีกลิ่นหอมสดชื่นชวนใช้ แคโรล Anti Dandruff มี zinc pyrithione ขจัดรังแคแก้คันศีรษะ 4 คุณลักษณ์ของแคโรล Anti Dandruff แชมพูขจัดรังแคที่ดีสำหรับทุกคน
Ladies and gentlemen, from 140.
ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก นักกีฬาทุกคนพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเป็นแชมเปี้ยนโอลิมปิก ไมโลเชิญสะสมตุ๊กตาแชมเปี้ยนโอลิมปิก 8 แบบฟรี ทุกครั้งที่คุณซื้อไมโล แล้วสนุกกับการเล่นเกมไมโลโอลิมปิกแชมเปี้ยนส่งจดหมายขอแผ่นเกมฟรีไปที่ตู้ปณ1-41 กรุงเทพหมดเขต 30 กันยายนนี้ รีบสะสมตุ๊กตาแชมเปี้ยนโอลิมปิกเดี๋ยวนี้ ฟรีจากไมโลเครื่องดื่มรสช็อกโกแลต
ผมได้รับเกียรติให้มาแนะนำเครื่องเล่นวิดีโอเทปรุ่นใหม่ Slimline ทรงบางของฟิลิป คุณจะพบกับคุณสมบัติดีเด่นมากมาย ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดของฟิลิปที่เรากล้ารับประกัน เช่นช่องเสียงคู่ระบบสเตอริโอ คือเลือกฟังได้สองภาษาละครับ รีโมทคอนโทรลก็ชั้นหนึ่ง <laughs> สีสันดุจดังธรรมชาติ ฟิลิปคุ้มค่ากว่า
ใหม่ตำรับฮอลแลนด์ลูกอมเพกโต
อยากเย็นคออยากเย็นคออยากเย็นคอ
อยากเย็นคอคอยบอกเพกโต
ใหม่ตำรับฮอลแลนด์ลูกอมเพกโต
อยากเย็นคอ
ขอให้บอกเพกโต
กาแฟพร้อมแล้วค่ะ
เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าคั่วบดจากเมล็ดกาแฟคัดพิเศษให้กลิ่นรสเข้มข้นของกาแฟแท้ทุกครั้งที่ชง หอมรสชาติเข้มข้น
เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้านี่คะ
รสกาแฟแท้ช่วยเช้าของเราสดใสขึ้นเยอะครับ
เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าสมค่ากาแฟแท้
โรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา รักษาด้วยแอตลิโทแอตลิโทรักษาโรคผิวหนังและบรรเทาอาการคันที่เกิดจากเชื้อรา เช่นกลากเกลื้อนฮ่องกงฟุตแอตลิโทผลงานวิจัยของไบเออร์เยอรมนี
ใหม่ครีมาท็อปสำหรับผู้ชอบกาแฟใส่ครีม ครีมาท็อปเพิ่มรสข้นมันให้รสกาแฟแท้ ครีมาท็อปจากผู้ผลิตเนสกาแฟ ลองครีมาท็อปใหม่วันนี้
สัมผัสที่ลึกซึ้งจากไซโก้ เพื่อเติมแต่งส่วนที่หวานซึ้งของชีวิต หรูหราและล้ำยุคด้วยเทคโนโลยีระบบควอส คู่ขวัญหวานซึ้งจากไซ
ไมโลเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตที่แสนอร่อยมีคุณค่าเสริมพลังงาน ไมโลเสริมเพิ่มพลังงาน
A land which occupies the western section of the Caribbean island of Hispaniola, $9,000 US a year.
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดยั้งจากซูซูกิ Love R400 ยานยนต์ครอบครัวรุ่น100 ซีซี 4 เกียร์ ติดกังหัน 7 คู่ ระบายความร้อนดีเยี่ยม แผงหน้าปัดระยิบระยับ พร้อมตัวเลขบอกเกียร์ สวยสง่าทุกมุมมอง Suzuki Love R400 เบาและนุ่มนวลรุ่น100 ซีซี 4 เกียร์ ต้นจัดประหยัดปลาย
ไซโก้สร้างแฟชั่นแห่งสีสันมามอบให้คุณ แดงเรียกเร้า เทาเคร่งขรึม น้ำตาลคมขำ ดำเด่นสง่าไซโก้นำคุณสู่สีสันแห่งแฟชั่น เหนือความภูมิใจไซโก้ควอส
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ เสียงเครื่องยนต์แปลกๆนะครับ
เนี่ยผมวิ่งเร็วๆแล้วไม่เรียบเลย ต้องเปลี่ยนหัวเทียนมั้ง
อาจจะเป็นได้ แต่ที่สำคัญก็คือน้ำมันเครื่องที่ใช้ ลอง Esso 2T สิ Esso 2T ขจัดค่าเขม่าที่หัวเทียนและลูกสูบ เครื่องจึงวิ่งเรียบแม้ขณะร้อน อ้าว มีอะไรเหรอครับ
อย่าบอกเพื่อนผมนะพี่เอสโซ 2T แจ๋วจริงๆ
อ๋อ
เอสโซพิถีพิถันเพื่อประกันคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ข่าวดีจากหัวไก่ ซื้อหัวไก่แดงหรือหัวไก่น้ำเงิน1กระป๋องวันนี้ แถมฟรีช้อนส้อมสแตนเลสลายโรมันหรูหรามูลค่า 12 บาททันที หมดเขต 30 กันยายนนี้นะคะ หัวไก่กำจัดแมลงสาบได้ผลและยังออกฤทธิ์ต่อไปได้นาน รีบซื้อด่วนนะคะ
ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก นักกีฬาทุกคนพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเป็นแชมเปี้ยนโอลิมปิก ไมโลเชิญสะสมตุ๊กตาแชมเปี้ยนโอลิมปิก 8 แบบฟรี ทุกครั้งที่คุณซื้อไมโล แล้วสนุกกับการเล่นเกมไมโลโอลิมปิกแชมเปี้ยนส่งจดหมายขอแผ่นเกมฟรีไปที่ตู้ปณ1-41 กรุงเทพหมดเขต 30 กันยายนนี้ รีบสะสมตุ๊กตาแชมเปี้ยนโอลิมปิกเดี๋ยวนี้ ฟรีจากไมโล เครื่องดื่มรสช็อกโกแลต คันเพราะฮ่องกงฟุต โรคเชื้อราในร่มผ้า กลากยาเกาใช้ครีมทราโวเจน ครีมทราโวเจนจะซึมสู่ใต้ผิวหนังเพื่อฆ่าเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของอาการคัน ครีมทราโวเจนของเชริงเยอรมนี
ถามจริงเหรอ ทำไมถึงชอบโบตันน่ะ
แล้วเคยอมโบตันหรือเปล่าล่ะ
ไม่เคย
ชุ่มคอ
ขอมั่งสิ ขอมั่งนะ
คนที่อมโบตันเขารู้กันว่าชุ่มคอ
โบตัน ชุ่มคอไม่เหมือนใคร
รู้ไหม นมตราหมีมอบบ้านอีกแล้วนะ หลังโตๆราคาตั้งล้านกว่าแน่แล้วยังมีตู้เย็นเครื่องซักผ้า หม้อหุงข้าว ตุ๊กตาหมีก็มีนะ
โอ้โหกระป๋องไหนคะ
ทั้งสองกระป๋องฉลากนอกหรือในเขียนชื่อที่อยู่ส่งตู้ปน994 กรุงเทพ 10400 หรือกล่องรับชิ้นส่วนภายใน 31 ตุลาคมนี้บ้านที่คุณรักจากนมตราหมีรออยู่ครับ
ประกายฟองของโซดาสิงห์พรายฟองที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้มีรสนิยม
หากคุณใฝ่ฝันที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง บ้านของคุณจะต้องพิเศษไม่เหมือนใคร ที่บ้าน ที่ที่คุณจะคิดอะไรได้ไกลขึ้น ลึกซึ้งขึ้น บ้านพฤกษชาติพิเศษไม่เหมือนใคร หนึ่งในโครงการ Land and House ในการขุดค้นลิกไนต์ นำแก๊สไปยังครัวเรือน เลี้ยงไก่คุณภาพ ทำไร่สับปะรด ผลิตตลับลูกปืนได้มาตรฐาน เจียระไนพลอยน้ำงาม ทุกธุรกิจต้องการเงินทุนและความเชี่ยวชาญ โครงการเหล่านี้จึงได้ดำเนินไปโดยมีธนาคารกสิกรไทยเป็นส่วนสนับสนุน ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
จริงหรือดูกันให้ดี ใส่สีเข้าไปในชีวิต ลองผิดดูให้แน่แล้วบนกระดาษสีกระดาษสีโกดัก กระดาษสีโกดัก กระดาษสีโกดัก
ภาพสีเหมือนมีชีวิตด้วยโกดัก
Romania.